ต่อกันครับกับ Starcraft 2 heart of the Swarm เนาะด่านที่ สิบสาม สิบสี่แล้วแหละในระดับยากสุดในการฝากให้ฝากตัวด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณ HouseSG ด้วยเนาะสำหรับเกมฟรีโอเคเราเข้ามาในแลบแล้วนะครับเราเข้ามาแล้วด่านนี้เนี่ยมันจะมีเจ้าตัวที่ชื่อว่าพันธุ์ผสมนะครับเป็นไฮบริดเนาะอยู่กระจายทั่วแลบเลยมันจะทำลาย จิตใจเคอริแกนได้
What is it this time?
โดยตรงนะครับภารกิจหลักๆก็จะเป็นการทำลายไฮบริดให้หมดทั้งแปดตัวขึ้นอยู่ที่ระดับความยากอีกทีหนึ่งนะครับ
Yeah.
Eliminate that hybrid before its attack kills you.
กำจัด ไฮบริดก่อนที่มันจะโจมตีเจ้าแล้วก็ฆ่าเจ้าก่อน
Now!
ฆ่ามันเดี๋ยวนี้เคอริแกนจะรู้สึกเจ็บทุกครั้งนะครับที่มีไฮบริดหลุดออกมาจากหลอดทดลองเนาะฉะนั้นตอนที่มันหลุดออกมาเนี่ยต้องรีบฆ่าก่อนเวลาจะหมดนะครับมันจะดูดพลังชีวิตเราไปทีละนิดทีละนิดโอเค
The hybrid is dead, but it will not be the last.
เสียรถไปตัวหนึ่ง ไฮบริดตายแล้วแล้วก็ อีกหนึ่ง skill ที่ได้มาจากการอัพเคอริแกนนะครับที่เคอริแกนไม่อัพเนาะเคอริแกนจะสามารถเรียกไฮบริดเรียกตัว Bloodling ออกมานะครับทุกครั้งที่ตีใส่ monster
My queen,
และศัตรูตัวไหนที่อยู่ในสภาวะของการติดเชื้อ
hybrid psionic signatures are appearing across the laboratory.
ของเคอริแกนที่ตีไปเนี่ ย นางจะ spawn ออกมาเป็น Bloodling สองตัวนะครับให้เราได้ใช้
Retribution. Yes.
น่าดู
Our conquest continues.
ตอนนี้เหมือนกับว่าอิชานะครับตัวจับสัญญาณของเจ้าไฮบริดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะทั่วทั้งแลบเลยหน้าที่หลักก็ที่รีบทำลายมันหลังจากที่มันหลุดออกจากหลอดทดลองมานะครับบางตัวเนี่ยเราจะไปทำลายล่วงหน้าก่อนก็ได้แต่ผมว่า
Retribution will be mine.
ผมคงจะคิดผมคิดถึงในมุมของเอ่อทำลายตัวที่มันหลุดออกมาดีกว่านะครับรอเวลาเริ่มนับถอยหลังแล้วก็รีบไป
What is your queen?
มันจะดูชัวร์กว่านะฮะเดี๋ยวนะต้องรีบสร้าง queen มัวแต่พูดมากนะอ่าโอโรชมาอีกหนึ่งฝั่งอีกหนึ่งฐาน
Spawn more
ก็ Overlord ใช่
We require more minerals.
Overlord เราก็ต้องค่อยๆรอด้วยนะอืมเพราะผมจะปิดปิดมันจะมีทางเข้าอยู่ทางขึ้นอยู่สองฝั่งครับคลิกกันนางไม่ได้ทำอะไรก็เอาใช่ครับ Baneling ไปบึ้งฐานเขาเออแล้วมันก็จะมี base สองข้างบนด่วนเลยลืม
We must place that.
ขึ้น base สองแล้วก็อาจจะต้องเริ่ม Evolution Chamber ตรงนี้ครับผมจะปิดบ้านนะฮะอ่าเป็น damage range ก่อน
A Dominion force is moving on the Hive cluster.
กองทัพ Dominion กำลังจะบุกเข้ามาหาเราแล้วครับ
Our conquest continues.
นั่นแหละครับแค่เคอริแกนคนเดียว
We adapt. No time like
แต่ว่า Bloodling ก็พังไวเหมือนกันนะบางที
Swarm conquers all. Make your peace.
เราแค่หา ตัวแท้ง
I am boldly.
นั่นแหละฮะมันบุกแล้วใจเย็นๆเพื่อน
It is time.
ใจเย็นๆเคลิกันไม่อยู่บ้าเฮ้ย
Yes.
กลับมา
We are without limit. We adapt. Speak.
นั่นแหละครับ
A hybrid is attacking you psionically.
ไฮบริดกำลังโจมตีท่านจากจิตใจอยู่
It must be eliminated if you are to survive.
มันต้องถูกกำจัดทันที ถ้าหากอยากจะรอด ตายแล้วก็
This time.
รับทราบแป๊บหนึ่งสิ
Yes. Your queen listens.
ไปครับต้องรีบไป
It is time.
ตัวไหนเนี่ยตัวที่มันออกจากหลอดมานะครับ
Boldly.
ตัวนี้
Our conquest continues.
แล้วก็ต้องขึ้นเบสสองด้วย ใจเย็นนะ เมื่อกี้ผมทำลายเสร็จแล้วใช่ไหม ไปดูสิ
This world is mine. Speak.
ด่วนเลย
I am make retribution. Yes. What is it this time?
เข้าเลยครับ
Your queen listens. It is time.
ใจเย็นนะฮะ ก็มันต้องมีความแลกกันเกิดขึ้นทุกครั้งที่เข้าใส่ตัวไฮบริด
What is it this time?
ใช่ อย่างน้อยควีนเหลือหนึ่งก็โอเค
One less hybrid.
หายไปอีกหนึ่ง ตัว
The swarm now controls this section of the lab.
ว่าแล้ว ตอนแรกผมนึกว่าผมเก็บบาแหลกของมันไปแล้วน่ะ
Make Retribution will be mine. Make
อ่าแป๊บ แล้วมาอีกสอง เราต้องกันที่บ้านด้วยครับ สาม สี่ แล้วก็ โดนเราโดนโจมตี What the fuck
Speak. Retribution.
แล้วก็ขึ้นเบสสอง โอเค อัปเกรด อัปเกรดเกราะ แล้วก็ กันบ้านครับ ด้วย อันนี้เอาเป็น
The Dominion captured a Brutalisk.
Hydralisk
If we get close enough, I can control it.
หืมมัน จับ Brutalist ไว้นะครับ พวก Dominion
I am the swarm.
ถ้าเราไปช่วยเนี่ยเป็นภารกิจเสริมเนาะ จะมี Brutalist มาใช้ได้ฟรีๆเลย อ่า แป๊บน้ำมาอีกสอง ไป แล้วก็ ผมอาจจะต้องเล่นอีกหนึ่ง ในความรู้สึกนะครับ อีกสักหนึ่ง ใช่ไหมหนึ่งนะหนึ่ง hatchery เป็นสาม hatchery ไปเลยนะครับ รู้สึกว่าแค่นี้มันจะไม่พอนะ ใจเย็นนะ เยี่ยม
Speak.
Another hybrid has been released.
อีกหนึ่งไฮบริด
They must be destroyed.
โดนปล่อยมาอีกแล้วครับ อ่างั้นก็ไป
Your queen listens.
We require more minerals.
แค่นี้จะไหวไหมจริงๆผมก็จะมี
Make your peace.
ตอนนี้ควีนเยอะมากนะครับเราควรจะมีโรชเพิ่ม
Mengsk will suffer.
สร้างชนิดที่แบบไม่เกรงใจกันเลย
Retribution will be mine.
โอเคค่อยแพร่ไป มา
Our conquest continues.
เอาโรชมา
Yes, your queen listens. No time like the present.
โอเค
Retribution will be mine.
เข้าเลยครับ
Make your peace. What is it this time? I am the swarm.
นั่นละฮะอ่าเริ่มมีการแยกร่างนะ แต่เรารู้อยู่ว่าร่างจริงร่างไหน เรียบร้อย แต่ร่างปลอมก็ damage พอๆกัน
What is it this time?
โอเค เรียบร้อย quest เสริมอยู่ข้างล่างพอดีครับ
Dead.
ไฮบริดตายอีกตัวแล้ว
Yes. Speak. Our conquest continues.
เอาเลยครับ
The verdict is mine.
นั่นแหละ ได้เปตลิสมาหนึ่งตัว
Retribution will be mine.
คุ้มค่าเลยแหละบอกเลย
I am the
เอ่อฮึบแล้วก็ลงมา
The swarm conquers all.
ฝั่งนี้ ขึ้นข้างบนครับ คลิปมันจะกระจายได้ไกลขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็จะกระจายเร็วขึ้นด้วยนะที่ผมอัพมา
What is it this time?
ที่ผมเลือก ใช้นะครับ คลิปมันก็เลยจะแพร่เร็วมากแล้วก็ดีด้วยนะพออยู่บนคลิปเนี่ยอัตรา regen attack speed นะครับ เพิ่มเร็วตามเลย แล้วก็โอ้ผม Overlord เยอะไปป่ะอ่าเหลือลง Roach บ้าง แล้วก็ควรจะมีอะไรกันบ้านด้วยนะครับ
Retribution.
A queen tumor is under attack.
อ่ะ มันมา มันบุก
What is it?
เดี๋ยว โดนผม
Your queen listens.
โดน siege tank เล่น
Yes. What is it this time?
นั่นแหละครับ
Retribution. Speak.
ใจเย็น siege อีกแล้วทำไม siege เยอะจังว้าวมันควรเอา Infestor มาเนาะถ้าจะมีต่อสักขนาดนี้
I am the swarm. Retribution.
เสียดายตอน่ะแต่มันเอาตอมาบุกใช่ไหมดูทรงแล้ว
No time like the present. Your queen listens.
ใจเย็นนะ
Mengsk will suffer.
A hybrid has begun attacking you psionically.
ไฮบริดเล่นอีกแล้ว
You cannot fight the inevitable.
สี่ห้า แบบนะครับเอาแค่พอถ่วงเวลาไว้ แต่เราจะปิดมิดเลยก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะไม่มีทางออก
It is time.
อย่าง Brutalisk อย่างเงี้ยเขาต้องออกทางนั้นอย่างเดียวเลยตรงนี้เขาออกไม่ได้นะแคบเกิน อ่า Hydralisk มา
We require more minerals.
โอเคแล้วก็
We are without limit.
เราต้องเข้าตัวที่สามแล้ว
Our conquest continues. Your queen listens.
หลังก็มาเยอะน่าจะเอา Infestor มาเนาะ เอาไงดีอืมไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะคุมยากกว่านี้นะเพราะแค่นี้ก็เริ่มคุมยากแล้วไป
Boldly, what is it this time? Your queen listens.
เบอร์ลิงเข้า
Yes, yes, Speak. I am the swarm.
Yes มันต้องพยายามวางไข่ตามตูดตลอดครับวางคลิปลงรัวๆ มันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะเข้าเลย
Retribution.
ว้าวใจเย็น เล่นของแรงว้าว
What is it? Make your
โหดร้ายโหดร้าย
The swarm has served its purpose.
เรียบร้อยครับ สวอมมีเป้าหมายมันคือเครื่องมือที่แตกสลาย
Only for the scrap heap.
เหมาะกับการกำจัดขยะอย่างพวกมัน
Ignore his prattling.
ช่างหัวคำ ปูนของมันเลย
More of the lab has come under our control.
ยังจะมีอีกหลายแลบที่จะเป็นของเรา
Make your
Additional hybrid signatures detected.
ตรวจจับสัญญาณไฮบริดอีกแล้ว
No time like the present.
ช่วยครับ
Boldly, retribution, it is time.
คลิกันเข้าไป ได้ Brutalisk สองตัวแล้วภารกิจเสริมสองจุด
Both Brutalisks have been claimed by the swarm.
ครบ Brutalisk ทั้งสองเป็นของเรา
Excellent.
แล้ว
Now let's finish the hybrid.
แค่นี้ก็จัดการไฮบริดให้เสร็จ ฐานบนบุกอ้ายหายเลย
Your queen is under attack. Our conquest, your queen listens.
บ้าเอ้ย Evolution Chamber เราอัปเกรดแล้วใช่ไหม โอเคแล้วก็ Hydralisk หายนะครับ
Retribution will be mine.
Mineral field depleted.
ฐาน Hydralisk หายเอามาลดเอามา แล้วก็
Overlord.
Overlord เต็ม แล้วก็ Hydralisk มา ฐาน Hydralisk หายโอเค
Boldly.
แล้วก็ที่ต้องกันบ้านอีกเยอะเลย ผมลืมสร้าง spore crawler ผมสร้างแต่ spine spore ไว้ยิงตัวบินเนาะ
Warning. Another hybrid is attacking you.
It is time.
มาอีกละ มันจะถี่ไปนะเนี่ยเดี๋ยวดิ
No time like the present.
ให้เวลาผมหน่อย
Speak.
เอาเข้า
I am the swarm.
เข้าโหลดครับเข้าโหลดมันตีตัวบินได้ด้วย Brutalisk โอ้พ่นกรดใส่ผมนึกว่าเขาตีได้แต่กับพื้นเหมือน Ultralisk มันคือ Brutalisk เนาะแบบเหมือนเป็นเวอร์ชันอัปเกรดอะไรเงี้ย
Make your We are without limit.
นั่นแหละครับ แพ้ไป ตัวนี้ใช่ไหมเข้าเลย เหลือสามนาที
Our conquest retribution. We adapt.
เรียบร้อย
Listen. Speak.
ขยายไป ควีนมาแล้วก็
I am.
ไฮดรลิสโรช
What is it this time?
นั่นแหละครับ ขยายไป
It is time.
ถ้าจะเยอะสักขนาดนี้นะฮะ
It is.
ถอยมา ถอยมาถอยมา
Make your peace.
ถอยมาก่อน siege tank siege tank อยู่หลังแป๊บหนึ่ง
Speak. Our conquest continues.
เก็บ siege ก่อนครับ นั่นละฮะ
Boldly. No time to with
นั่นแหละครับ โอเค
I am the swarm. No time like the present. The swarm conquers all.
เรียบร้อย ตอนนี้ quest เสริมครบแล้วเนาะเหลือแค่ เดี๋ยว
We adapt.
ลืม ขยายมา เพราะว่าไม่อยู่บนคลิปเนี่ย สู้เจ้าตัว เจ้าตัวไฮบริดมันมันจะมีความแบบตึงๆนิดนึงนะ
Make your peace.
เพราะว่าเราจะไม่มีอะไรช่วย regen ช่วยตีเร็วเนาะ
This world is
มันต้องมีความช่วย boost speed ด้วยนะ attack speed เร็วขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ regen เร็วขึ้น ประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าผมจำจำเปอร์เซ็นต์ไม่ผิดนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ
We require more minerals.
Our conquest continues.
ตามมา โอเค แล้วมันจะแพร่ไวมาก แป๊บเดียวนะครับ แล้วเวลาเราจะใช้มันพุ่งเนี่ยระยะการพุ่งก็ไกลขึ้นด้วย
Speak.
เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ดีมากแต่ผมมองข้ามนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เข้าเลย แบบนี้แหละ
A hybrid is attacking you psionically.
เราเราเป็นคนเรียกมันมาเองนะ เรียบร้อย
Coursing through your
เจ้าสัมผัสถึงความเกลียดชังไหมเคอริแกน
You surprise
ผ่านจิตใจของแกน่ะแกทำให้ฉัน ตกใจ
But you still have no hope.
แต่แกก็ยังไม่มีหวัง
When this is over,
เมื่อไหร่เมื่อ เรื่องนี้จบ
I'm coming for you, Narud.
ฉันไปหาแกแน่นะหลุด
Take your
รอเจอดีได้เลย
Speak.
เหลืออีกสองตัว ครับ
Detecting two hybrid signatures.
เจออีกสองสัญญาณ
They are in close proximity.
พวกเขาอยู่ในระยะที่ใกล้มากๆบ้านโดนกลับบ้านก่อนแป๊บเดียวเราไปปิดข้างล่างมันดันขึ้นมาข้างบน
Your queen, speak. No, yes. Retribution. What is it this time? Your queen listens.
นั่นแหละครับเรียบร้อยไป
Speak. Yes.
อ่าแก๊สหมดปิดบ้านแป๊บแค่พอใช้ถ่วงเวลานะ
It is time.
ไป แล้วก็ขึ้นอีกสองตัวสุดท้ายจะอยู่ด้วยกันนะครับ
The swarm conquers all. Retribution.
ถูกต้องโอ้เคอริแกนใจเย็นๆเคอริแกน <laughs> เคอริแกนตายป้าเอ้ยรอมันเกิดแป๊บโอ้หนึ่งเป็นนาทีเลยไม่รอแล้วแต่ว่าที่ต้องรอคือคลิปนะครับเมื่อกี้แรงมากเลยนะตกใจเหมือนกันนะผมหลอนตัวเองเลยอะไรจะแรงป่านนั้นโรสมาให้หมดมันไม่มีเคอริกันมันจะรู้สึกวิวๆหน่อยนะขึ้นเลยใช่
Your effort is
ใช่แพร่เข้าไข่ไว้เอ็งดูดิครับอาชิบุตาริผม
What is it?
สรุปโดนซีแทงนะ
Retribution. No, speak.
โอเคมาละแกนมาผมก็สบายใจแล้ว
Full
เรามาเล่นเบสใหญ่มันก่อนนะนะจริงๆเราก็จะเข้าไฮบริดสองตัวนั้นก็ผ่านแล้วนะแต่ว่า
Yes.
ไม่ไหวละที่นี่แหละที่มันจะสร้างคนมาบุกเราแล้วมันก็จะมีข้างล่างอีกฐานหนึ่งแต่ผมไม่ได้ไปทำลายข้างล่างเล่นข้างบนก่อนไหนๆก็มาข้างบนแล้วโอเคไป
No time like the present.
Narud has awakened two hybrid at once.
นารู้ได้ปลุกสองไฮบริดมาพร้อมกันแล้วล่ะ
Kerrigan. Kill them and the lab is ours.
เราฮิว อุตาลิสแป๊บ
We are without limit.
Queen มาด้วย ตอนนี้ Overlord เต็มแป๊บหนึ่งนะฮะรอ heal Ultralisk แป๊บหนึ่งครับ
Retribution.
โอเค ยืนบน creep หน่อย ใช่ จะได้เร็ว
Yes.
มีการเข้าเลย เข้าเลยครับ
Make your peace.
ให้แกนแทงนะฮะ
What is it this time?
ตัวนี้ก่อน เอาทีละตัว
I am
ใช่ สองตัวสุดท้าย เอาให้สุดครับ เรียบร้อย หมดครับผม
your peace. With your queen.
เป็นอันว่าจบพิธีฮะสำหรับด่านนี้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแบ้มไปครับ ขอบคุณมากที่มาสนุกสนานกันเนาะ
We have succeeded, my queen.
เราสำเร็จแล้ว องค์ราชินี
There are no more hybrid signatures on this level.
ไม่มีสัญญาณไฮบริดแถว นี้อีกแล้วล่ะขอรับ เจอกันตอนต่อไปครับ ตอนนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้